สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีกันหรือลัคนากันแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบแปด กันยาถึง สิบเจ็ด ตุลามาดูกันนะคะ ว่าชาวราศีกันหรือลัคนากันในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดามขออนุญาตชาวราศีกันหรือลัคนากันทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณโดมิโนรู้อะไรก็ขอให้บอกออกมาว่าชาวราศีกันหรือลัคนากันในช่วงเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดูในตำแหน่งแรกตำ ตำแหน่งตัวตนของชาวราศีกันได้แปดหนึ่ง แปดหนึ่ง แปดหนึ่ง ในที่นี้เขาบอกว่าช่วง อืม เดือนพฤศจิกายนเนี้ยชาวราศีกันเองอาจที่จะ เจอกับปัญหาต่างๆมากมาย อาจจะมีศัตรูคู่แข่ง อาจจะมีคนที่เกลียดคุณโดยไม่รู้สาเหตุ อาจจะมีคนกลั่นแกล้งคุณเกิดขึ้น อาจจะเจอความแปรปรวนทางด้านอารมณ์ของผู้คนรอบๆตัวคุณก็ได้ เคยรักก็อาจที่จะรู้สึกเกลียด รู้สึกหมั่นไส้ รู้สึกไม่ชอบ โดยเฉพาะคนที่เพศเดียวกัน แต่ถ้าเป็นต่างเพศโอเคนะ ยังไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเพศเดียวกันเนี่ย จะรู้สึกเกลียดแบบไม่มีเหตุผลเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกันหรือลัคนากันสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวัง ระวังเรื่องคำพูดคำจาเรา ระวังเรื่องการมีอีโก้ค่อนข้างสูงเกินไปที่จะไม่หยวนไม่ยอมใครเลยมันไม่ได้ ต้องลดลดอีโก้ลงบ้าง อย่าไปพร้อมบวกพร้อมชนกับใครทั้งสิ้น ทำตัวนิ่งๆเฉยๆ พูดให้น้อย ถ้าเราไม่อยากอ่อนน้อมถ่อมตนให้กับใคร เราก็พูดให้น้อย นิ่งๆ พูดให้น้อยคิดให้เยอะ นิ่งๆเข้าไว้ คนนิ่งน่ากลัวกว่าคนที่จะมาเอะอะโวยวายผงผางนะ ตำแหน่งต่อมา ตำแหน่ง เอ่อกระดุมพระ การเงินได้หนึ่งเจ็ด การเงินในที่นี้เขาบอกว่าการเงินค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่นอยู่เหมือนกันนะ มีรายได้ที่เข้ามาหลายทิศหลายทางอยู่เพียงแต่ว่ายังเก็บเงินไม่อยู่ ยังมีเรื่องที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยหมดไป บางคนหมดไปกับหนี้สินระยะยาว บางคนหมดไปกับเรื่องการลงทุนต่างๆ บางคนหมดไปกับเรื่องการเดินทางนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ สำหรับเอ่อชาวราศีกันหรือลัคนากันการเงินถึงแม้จะมีเข้ามาหลายทิศหลายทางแต่ยังเก็บไม่อยู่นะ ยังมีเรื่องที่เรียกว่าต้องจับจ่ายใช้สอยออกไปอยู่ตลอดเวลา เรียกว่ามีแค่เพียงเงินผ่านมือนะ ตำแหน่งต่อมา ตำแหน่ง สหัชชะ เพื่อนฝูงพี่น้องได้สาม สามสี่ สามสี่ในที่นี้เพื่อนฝูงพี่น้อง อาจที่จะเอ่อถ้าใคร ที่คิดจะลงทุนร่วมหุ้นกัน สามารถลงทุนร่วมหุ้นกันได้ไหมได้อยู่นะ เพียงแต่ว่าต้อง ตกลงกันให้แบ่งงานกันให้ดี ตกลงเรื่องผลประโยชน์ให้ดี มีลายลักษณ์อักษร มีอะไรที่มันเป็นสัญญิงสัญญาที่จะสามารถสู้กันทางด้านกฎหมายได้ มันถึงจะราบรื่น แต่ถ้าสัญญาด้วยใจสัญญาด้วยปากเปล่า มีปัญหาในระยะยาวแน่ๆ เพราะเมื่อไหร่ที่มันเห็นผลประโยชน์ปุ๊บ มันจะมีการขัดแย้งกันเกิดขึ้น มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นจากการแย่งกันเป็นใหญ่ จากการที่จะแย่งกันเข้ามาควบคุมรายรับรายจ่ายเองนะคะ ตำแหน่งต่อมา พันธุ ความสัมพันธ์ในครอบครัวได้เก้าเก้าความสัมพันธ์ในครอบครัวช่วงนี้ดูอืดๆเอื่อยๆเหมือนต่างคนต่างอยู่ภายในครอบครัวอยู่มุมใครมุมมันไม่มีใครยุ่งกับใครแต่ถามว่ารักกันไหมก็รักกันดีมีเรื่องเดือดร้อนก็สามารถช่วยเหลือกันได้แต่บางครั้งบางทีอยากจะมีโลกส่วนตัวกันซะทั้งซะทุกคนคนนึงก็อย่าอยู่มุมนึงอย่ามาวุ่นวายอาจจะมีการปฏิสัมพันธ์กันพูดคุยกันค่อนข้างน้อยไปสักหน่อยนะคะในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้แต่ชาวราศีกันหรือลัคนากันคุณต้องไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านสวดพระคาถาเอ่อของหลวงพ่อโสธรชินบัญชรยอดพระกันไตรปิฎก เอ่อบารมีสามสิบทัศ บทพาหุง แล้วก็ บทเอ่อ มหาจักรพรรดินะคะ เสร็จแล้วก็นั่งสมาธิสักยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงถึงจะดีนะคะใครที่เคยไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ขอให้ช่วยอย่างนั้นขอให้ช่วยอย่างนี้เมื่อสำเร็จแล้วควรที่จะไปไหว้นะคะไปไหว้เอ่อขอบคุณ อาจจะไหว้และถวายพวงมาลัยสักพวงก็ได้เพราะว่าเราถือว่าเราไม่ได้บนเราไหว้ขอแต่ว่าเมื่อเมื่อเหมือนเหมือนอย่างที่ว่าผู้ใหญ่ให้ของเราเรายังต้องขอบคุณเลยก็เช่นกันเมื่อท่านช่วยเราในสิ่งที่เราขอแล้วมันเกิดสำเร็จขึ้นมาแต่เราจะพูดว่าก็ไม่ได้บนนะไม่ต้องไปไหว้ก็ได้ก็ต้องไหว้ขอบคุณนะคะเพียงแต่เราไม่อาจจะไม่ต้องซื้อของอะไรไปไหว้เยอะถวายแค่พวงมาลัยพวงนึงก็ได้หรืออาจจะถวายผลไม้สักอย่างนึงก็ได้สุดแล้วแต่นะคะมันก็จะเป็นผลดีกับตัวคุณเองตำแหน่งต่อมาปุตตะ ปุตตะได้หนึ่ง ได้หนึ่งหกนะคะหนึ่งหกในที่นี้ เอ่อโครงการใหม่ๆหรือโอกาสดีๆที่จะเข้ามายังไม่ได้นะคุณอาจจะถูกขัดแข้งขัดขาทำให้พลาดโอกาสดีๆนะคะคนที่จะช่วย เขาก็อาจที่จะพูดรับปากว่าจะช่วยเราแต่พอถึงเวลาเขาลืมนะคะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นฝ่ายที่จะต้องไปคอยหาคอยพบคอยนัดออกมาเจอหรือบางทีนัดยากนัดเย็นมันก็อาจที่จะทำให้เราเขาลืมเราไปได้นะคะส่วนสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว อย่าเพิ่งไปลงมือทำในตอนนี้โครงการใหม่ๆมันอาจจะพาคุณเจ๊งได้เสียหายได้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนมันเป็นช่วงปลายเดือนด้วยเอ้ยปลายปีด้วยนะคะ ตำแหน่งนี้ถ้ามองถึงเรื่องความรัก เขาบอกว่าความรักจะเข้ามาแบบไม่ได้ทันตั้งเนื้อตั้งตัว อาจที่จะไม่ได้รู้จักกันมาก่อน แต่มีคนแนะนำแล้วก็ปิ๊งปังกันเกิดขึ้นได้นะคะ มาดูในตำแหน่งต่อมา ตำแหน่งอริ อุปสรรคติดขัดการขัดแย้งต่างๆ หรือแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวร ได้สองแปด สองแปด ในที่นี้เขาบอกว่าอุปสรรคติดขัดต่างๆ มันอาจที่จะมีเกิดขึ้นบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่คุณก็สามารถข้ามผ่านไปได้ สองแปด ในที่นี้เขาบอกถึงการที่เรียกว่า ขออภัยนะคะ เจ็บคอ สองแปด ในที่นี้อย่างที่บอกนะคะ มันอาจจะหมายถึงการที่เรียกว่าคุณอาจจะมีศัตรูในที่ทำงานที่เป็นเพศเดียวกันนะ ที่จะคอยขัดแข้งขัดขาคุณอยู่ หรืออาจที่จะมาพูดนู่นพูดนี่ทำให้คุณเนี่ยคิดเล็กคิดน้อย หรือศัตรูเนี่ยในที่นี้อาจจะเป็นหนึ่งเป็นเพศเดียวกัน สองมีอำนาจวาสนาบารมีที่เหนือคุณ แล้วมันจะทำให้คุณมีความรู้สึกคิดเล็กคิดน้อยกับสิ่งที่เขาพูด และอาจจะน้อยเนื้อต่ำใจ ทำให้เรามีความมีมีการรู้สึกว่าสะดุดในการทำงานเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นน่ะ ให้ทำตัวเฉยๆนิ่งๆซะ ไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งที่เขาพูด แต่ก็ถ้าเราพูดมาถ้าในข้อที่ไม่ดี เราเก็บมาคิดสักนิดนึงแล้วเราก็มาปรับปรุงแก้ไขตัวเราเอง มันก็จะเป็นผลดีกับตัวเราเองด้วย ส่วนสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว มีศัตรูคู่แข่งเป็นเพศเดียวกันนะคะ ดังนั้น สำหรับโดมิโนชิ้นนี้บอกถึงการที่เรียกว่าคุณมีเจ้ากรรมนายเวรนะ นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะมาลงโทษคุณในระดับเบาๆ เบาๆเบาๆไปก่อน ไปไหว้พระราหูซะ ไหว้พระราหูในคืนวันพุธ แล้วก็เสิร์ชพระคาถาบูชาพระราหู สวดแปดจบหรือสิบสองจบก็ได้นะคะ ท่องแปดจบหรือสิบสองจบ เมื่อท่องเสร็จแล้วก็ เอ่อ จุดเทียน ไอ้จุดธูปแล้วก็ไหว้ด้วยการขอพร ให้เปิดหูเปิดตาเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภให้กับคุณนะคะ ทำให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ อุปสรรคติดขัดใดๆ ขอให้อย่าได้มีนะคะ ก็จะทำให้ชีวิตมันค่อยๆดีขึ้นเอง ตำแหน่งต่อมาปัตตนิ ปัตตนิความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่นะคะ เอ่อ ได้ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าเขาบอกว่าในช่วงเนี้ย อาจจะดูมีกฎมีระเบียบกับตัวเองไปสักนิดนึง จึงทำให้ ชาวราศีกันหรือลัคนากันอาจจะยังไม่อยากมีครอบครัว ยังไม่อยากที่จะต้องมี เอ่อ เขาเรียกอะไร ความรับผิดชอบต่างๆที่จะต้องมา มารับผิดชอบในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามามองถึงเรื่องศัตรูลับๆไอ้ศัตรูเปิดเผยมีไหมศัตรูเปิดเผยมีนะแต่เป็นคนที่เขาอาจที่จะดูจู้จี้เจ้าระเบียบกับเราบ่นนู่นบ่นนี่แต่ถ้าเกิดว่าเราทำตามเขาจะไม่เป็นศัตรูกับเราเขาไม่ได้เป็นศัตรูที่น่ากลัวแต่เป็นศัตรูที่อาจจะอยู่มาก่อนอยู่มาเก่าแก่กว่าเห็นอะไรมันขัดหูขัดตาเขาอาจจะมาให้คำแนะนำแต่เราดันไปคิดว่าเขามาจุกจิกเรามาจู้จี้เราเกลียดเราหรือเปล่าเป็นศัตรูกับเราป่ะอาจจะเป็นสิ่งที่เราคิดไปเองก็ได้ ตำแหน่งต่อมามรณะ มรณะการพลัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลาหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุจะมีเกิดขึ้นไหม อืมได้ไพ่สองสาม สองสาม จากลาในที่นี้ต้องบอกว่าการเจ็บป่วยจากลา สองสามบอกถึงการที่ มันยัง มันยังไม่ถึงขั้นที่จะไปอ่ะ มันเหมือนจะไปมันเหมือนจะจากลาละแต่ก็อาจที่จะกลับฟื้นคืนกลับมาได้สำหรับ ญาติพี่น้องบางคนนะบางคนที่มีญาติพี่น้องที่มีการเจ็บป่วยมานานแล้วหรือบางคนก็อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นอายุเยอะ ก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ได้ ส่วนสำหรับวัยรุ่นวัยเรียนวัยหนุ่มสาววัยทำงานคนปกติทั่วไป ให้ระวังโรคเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็งด้วย สำหรับบางคนก็มีเกณฑ์ผ่าตัดนะบางคนมีเกณฑ์ผ่าตัดบางคนมีเกณฑ์เสียเลือดเสียเนื้อบางคนมีเกณฑ์ของการศัลยกรรมใบหน้า แต่ถ้าใครที่มีเกณฑ์ผ่าตัด ก็ให้ไปผ่าตัดช่วงเดือนพฤศจิกายนแต่ใครที่มีเกณฑ์ของการเจ็บป่วย การเจ็บป่วยก็อาจจะบางคนตรวจแล้วยังไม่เจอก็มีนะมันอาจจะแฝงอยู่เพราะฉะนั้นต้องหาหมอตรวจให้อย่างละเอียดถ้าเกิดว่าเรารู้สึกผิดปกติตรงส่วนใดส่วนหนึ่งนะคะนั่นหมายถึงว่า มันอาจจะมีโรคแอบแฝงอยู่แล้วแต่ยังไม่แสดงความชัดเจนตำแหน่งต่อมาสุภะ เกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ไพ่ศูนย์ได้โดมิโนชิ้นที่ศูนย์หก ศูนย์หกเขาบอกว่ามีคนส่งเสริมแบบลับๆแต่ก็ยังไม่ได้ก้าว ก้าวเลื่อนขั้นไปมากมายนะอาจจะไปแค่เพียงนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าถามถึงเรื่องเอ่อ การประมงเอ้ยขออภัยหันในการประมง ต้องบอกก่อนนะมาดามกินยาแก้แพ้แล้วง่วงพอพูดพูดพูดไปปุ๊บมันไปเข้าภวังค์เรื่องของตัวเองปุ๊บมาการประมงเฉยเลยใจมันอยากจะไปปล่อยปูต้องขออภัยด้วย ถ้าพูดถึงเรื่อง การช่วยเหลือสนับสนุนเขาอาจจะช่วยโดยเสน่หาแต่ช่วยเราได้ไม่เยอะ แต่ถ้าพูดถึงใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว คุณต้องทำตัวรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นนะ ต้องเข้ากับคนให้ได้ดี รู้จักเอ่อ โอนอ่อนผ่อนตาม ธุรกิจของคุณถึงจะมีโอกาสที่จะ ไปได้ดี แต่ยังไม่ถึงขั้นหวือหวานะ ต้องบอกก่อน ยังไม่ถึงขั้นหวือหวา เพียงแต่เราบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการทดลองทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งทำได้ไหมมันก็ทำได้อยู่ แต่มันยังไม่ไม่ ไม่เต็มที่ยังไม่ดียังไม่บูม ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ตำแหน่งต่อมากรรมะการงานได้สองหนึ่ง การงานสำหรับบางคนมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปต่างประเทศ หรืออาจจะคิดอยากไปทำงานต่างประเทศ หรือบางคนอาจจะเป็นการที่เรียกว่าการงานของคุณมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น อาจที่จะทำอะไรเกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์เสริมเข้าไปอีกหนึ่งทางด้วยยิ่งดีนะคะ หรือบางคนอาจที่จะ เอ่อทำงานที่เกี่ยวกับ งานที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับหุ้นส่วน นะคะ อาจจะเป็นงานที่ลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนแล้วการงานช่วงนี้ไปได้ดีไปได้สวย ตำแหน่งต่อมา ลาภะโชคลาภโชคลาภไม่มี ถ้าจะมีจะเป็นโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องงาน แต่เกี่ยวกับเรื่องงานถ้าเป็นเจ้านายเป็นผู้หญิงก็ไม่ได้โชคลาภนะ แต่ถ้าเจ้านายเป็นเพศตรงกันข้ามกับคุณ มีโอกาสที่จะมีโชคลาภ เพราะว่าเอ่อโอกาสที่จะมีโชคลาภนั่น หมายถึงว่าเขาอาจที่จะ เอ่อ ยังไงอะ คุณอาจจะได้โชคลาภจากทะเบียนรถ คุณอาจจะได้โชคลาภจากบ้านเลขที่ หรือคุณอาจจะได้โชคลาภจากการทำงาน แต่ไม่ได้โชคลาภ ไม่ได้โชคไม่ได้ได้โชคลาภเยอะนะ เกี่ยวกับลาภลอย เมื่อคุณได้โชคลาภมาแล้ว คุณจะเจอปัญหากับการที่เรียกว่า เอ่อทุกขลาภ ได้มาแล้วจะมีเรื่องใช้จ่ายออกไป หมดออกไปนะคะ เก็บเงินไม่อยู่ในช่วงนี้ ตำแหน่งต่อมาวินาศ วินาศได้ศูนย์เก้า มาดูในตำแหน่งของ เอ่อ อะไรนะ คดีความก่อนละกัน คดีความยังถ้าเราไปประนีประนอมมันก็จะจบ หรือบางทีอาจจะเป็นช่วงนี้คดีความดูมันดูมันยังเงียบๆหรือ หรือต้องบอกว่าทนายดูเงียบ ดูอืด ดูไม่ไม่ได้ช่วยเราทำอะไรเลย ก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนทนายเกิดขึ้น หรือถ้าถามถึงศัตรูลับๆมีไหม ช่วงนี้ศัตรูลับๆไม่มี ถ้าถามถึงเรื่องความทุกข์ใจ ความทุกข์ใจมันเป็นความแปรปรวนอยู่ในด้านจิตใจเรา คิดนู่นคิดนี่คิดไปหมด คิดเยอะแยะไปหมด มันจึงทำให้คุณมีความแสดงความทุกข์ออกมาจากสภาพ เอ่อ ที่เห็นนะคะ จะเอ่อแสดงความต้องบอกว่ามันอาจจะแสดงความทุกข์ออกมาจากการที่เรียกว่าเราขาดความกระตือรือร้น เราค่ะเอ่อแต่เรา ยังจะต้องคอยช่วยเหลือทุกคนในบ้านอยู่ หรืออาจจะต้องดูแลทุกคนในบ้านอยู่ หรือบางคนอาจจะไม่ได้ดูแลทุกคนในบ้าน แต่คุณมีความเครียดในใจอยู่ สะสมอยู่เก่าแล้ว แล้วคุณก็ต้องการที่จะ แสดงสปิริต อยากที่จะดีขึ้นกว่านี้ แต่ในดวงอ่ะมันยังไม่ได้ มันก็เลยไปได้แค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้น ทำอะไรก็ตาม ถ้าอยากที่จะไปได้ไกล อยากจะก้าวหน้าก้าวไกล เสริมความเป็นความทันสมัยบนโลกใบนี้ลงไปด้วย มันจะทำให้คนที่เข้ามารู้สึกว่ามันเป็นการร่วมสมัย จะทำให้คุณมีโอกาสดีๆเข้ามาได้ด้วย จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีกันหรือลัคนากันแล้วนะคะ ใครสนใจ อยากจะดูดวงทัก inbox มานะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจาก จากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและ เป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ